ไม่มีประเทศไหนในโลกครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมาสั่งให้ประมุขของฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย <coughs> ยุติการปฏิบัติหน้าที่ ยิ่งอุ๊งอิ๊งวันนี้เนี่ยยิ่งน่าเกลียดใหญ่เลย น่าเกลียดตรงไหนมีคนไปร้องว่าอุ๊งอิ๊งนะพูดคุยกับฮุนเซนและมีคลิปหลุดออกมายังไม่ได้พิสูจน์เลยว่ามันเสียหายกับประเทศตรงไหนมันอะไรตรงไหน รีบรับเรื่องและสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่อำนาจของฝ่ายบริหารมันต้องเท่ากับอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติและไอ้นี่แค่องค์กรอิสระด้วยนะ มันไม่ได้ศาลนะไอ้นี่เป็นองค์กรอิสระคำวินิจฉัยเขาไม่เรียกคำพิพากษาด้วยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะที่เขาเรียกคำวินิจฉัยนั่นนะเพราะมันไม่ใช่ศาล แต่มันสามารถมาสั่งนะสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้หรือว่านะให้นายกรัฐมนตรีหลุดออกจากตำแหน่งได้ นี่คือระบบที่มันเพี้ยนระบบที่มันบ้าแต่ระบบเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาภายใต้การยึดอำนาจทำรัฐประหารของคสช.นะและตั้งขึ้นมาและก็การยึดอำนาจเนี่ยนะครับคุณดูเถอะมันทำลายทุกอย่างหมดเลยนะ แต่สิ่งที่มันไม่ทำลายก็คือศาลสิ่งที่มันไม่ทำลายก็คือองค์กรอิสระมันเอาไว้และเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือมันแล้วก็เพิ่มนะเพิ่มความ เผด็จการใส่เข้าไปนะเอาเนื้อหาเผด็จการให้ใส่เข้าไปในองค์กรอิสระ และก็ให้อำนาจให้ขอบเขตของการใช้นะอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญหรือขององค์กรอิสระเนี่ยเอาไว้ทำลายล้างนักการเมืองที่มันไม่ชอบขี้หน้านะ และถ้าหากว่ายังใช้องค์กรอิสระเนี่ยนะครับ นะทำงานยังไม่ถึงเป้ามันก็จะใช้กองทัพใช้ทหารเนี่ยยึดอำนาจทำรัฐประหาร นี่ครับท่านผู้ฟังครับการเมืองเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้สลับซับซ้อนแต่แม่งไปพูดกันให้มันสลับซับซ้อนนะ